หลวงพ่อเงินนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เศียรกลมรุ่นปืนแตกนะครับ แต่เป็นเนื้อที่รับรองว่าพี่ไม่เคยแทบจะไม่เคยเห็นในวงการนะครับ เพราะว่าเขาเป็นเนื้อ เทวรูป พระกุนะครับ มาหลอมนะครับ ในพิธีปืนแตกนี้จึงจะทำการหลอมได้สำเร็จนะครับ แล้วก็รุ่นปืนแตกเนี่ยทำไมน้องน้ำเก็บรู้ป่ะพี่เพราะว่าเขาไม่มีพุทธพาณิชย์เจตนาการสร้างเนี่ยก็เพื่อบูรณะ วัดแล้วก็บูรณะพระอุโบสถของหลวงพ่อเงินหลังเก่านะครับ คือบริสุทธิ์แล้วก็ทำพิธีถูกต้องตามแบบฉบับโบราณนะครับ ตามเจตนาของหลวงพ่อเงินเลยนะครับ หลวงพ่อเงินท่านเคยกล่าวไว้นะครับ เคยพูดเอาไว้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ก่อนมรณภาพ คือหากสิ้นฉันไปแล้วเนี่ย ก็สร้างรูปเหมือน พระเนี่ยเพื่อสืบในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นประโยชน์สืบต่อไปได้ รูปบารมีหลวงพ่อเงินที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับ บวกกับชนวนขนาดเนี้ยพี่ดูดิประสบการณ์หลวงพ่อเงินเนี่ยผมเจอมากับตัวนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของเมตตามหานิยมนะครับ ส่งเสริมความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนะครับ แล้วยิ่งรุ่นเนี้ยเหมือนพี่ๆได้แขวนพระกุนะครับ ก็ช่วยส่งเสริมบารมีหนุนดวงด้วย ถึงคราวยากก็ไม่ยาก ถึงคราวจนก็ไม่จนนะครับ นี่คือบารมีหลวงพ่อเงิน อันนี้สร้างด้วยเนื้อ เป็นหล่อโบราณนะครับ เป็นการนำเนื้อชนวนโลหะเทวรูปสำริดนะครับนำมาหลอมสร้างนะครับ ในปี 2528 ที่วัดบางคลานนะครับ ต้องบอกว่าในปี 2528 นะครับ ทางวัดบางคลานได้ เขาเรียกว่าบูรณะพระอุโบสถใหม่นะครับ แล้วปรากฏว่าพบเจอกับ พระพุทธรูปเก่านะครับ ที่ฝังอยู่ภายในวัดนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าที่มีพุทธศิลป์ ศิลปะอยู่ในสมัยยุคอยุธยานะครับ ก็คือเก่า 400-500 ปีนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ทางหลวงพ่อเชื้อเนี่ยก็เลยนำมาหลอมทำเป็นหล่อลอยองค์ขึ้นนะครับ เนี่ยคือสนิมแดงนะเนี่ยคือสนิมแดงนะครับ
นี่พระเก็บน้องน้ำเองคือเอามาให้ศึกษากันนะคะว่า ปืนแตกเนี่ยเขาไม่มีหล่อน้ำเลิกเขามีแต่ที่เป็นการหล่อโบราณนะคะแต่ว่าพิมพ์เนี่ยเขาจะแตกต่างกันออกไปนี่เป็นพิมพ์เศียร
เศียรกลม
พิมพ์เศียรกลม
เป็นการนำเนื้อชนวนโลหะเทวรูปสำริดนะครับนำมาหลอมสร้างนะครับ ในปี 2528 ที่วัดบางคลานนะครับเขาเรียกว่าบูรณะพระอุโบสถใหม่นะครับ แล้วปรากฏว่าพบเจอกับ พระพุทธรูปเก่านะครับ ที่ฝังอยู่ภายในวัดนะครับ เป็นพระพุทธรูปเก่าที่มีพุทธศิลป์ ศิลปะอยู่ในสมัยยุคอยุธยานะครับ ก็คือเก่า 400-500 ปีนะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ แล้วก็ทางหลวงพ่อเชื้อเนี่ยก็เลยนำมาหลอมทำเป็นหล่อลอยองค์ขึ้นนะเป็นประมาณนี้นะครับ มีทั้งหมด10 กว่าพิมพ์นะครับ แต่องค์วันนี้ที่มาให้ชมกันอันนี้เป็นเศียรกลม
ใช่
ก็รุ่นปืนแตกเนี่ยทำไมน้องน้ำเก็บรู้ป่ะพี่เพราะว่าเขาไม่มีพุทธพาณิชย์เจตนาการสร้างเนี่ยก็เพื่อบูรณะ วัดแล้วก็บูรณะพระอุโบสถของหลวงพ่อเงินหลังเก่านะครับ คือบริสุทธิ์แล้วก็ทำพิธีถูกต้องตามแบบฉบับโบราณนะครับ ตามเจตนาของหลวงพ่อเงินเลยนะครับ หลวงพ่อเงินท่านเคยกล่าวไว้นะครับ เคยพูดเอาไว้ด้วยตัวท่านเองนะครับ ก่อนมรณภาพ คือหากสิ้นฉันไปแล้วเนี่ย ก็สร้างรูปเหมือนพระเนี่ยเพื่อสืบในพุทธศาสนาเนี่ยเป็นประโยชน์สืบต่อไปได้นะครับ รูปบารมีหลวงพ่อเงินที่ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วนะครับบวกกับชนวนขนาดเนี้ยพี่ดูดิ โลหะ 400-500 ปีมาหลอมอ่ะไม่แปลกหรอกประสบการณ์วันแจกก็ปืนแตกพี่ชายที่อยู่อิสราเอลแขวนคอหลวงพ่อเงินเดี่ยวๆรุ่นนี้
เกิดปาฏิหาริย์
เขาลบ เกิดปาฏิหาริย์เขาลบกันยิงรอดตายรอดชีวิตมาแล้วก็อีกหลายเหตุการณ์ยิ่งรุ่นเนี้ยเหมือนพี่ๆได้แขวนพระกุนะครับก็ช่วยส่งเสริมบารมีหนุนดวงด้วยถึงคราวยากก็ไม่ยากถึงคราวจนก็ไม่จนนะครับนี่คือบารมีหลวงพ่อเงิน แนะนำพระไม่ว่าจะเป็นประเภทพระเหรียญพระรูปหล่อพระเนื้อดินพระเนื้อผงหรือพระกรุเนื้อชินนะครับเพื่อเป็นประโยชน์และก็สืบต่อไปในภายภาคหน้าอีกด้วยนะครับเพราะว่าพระเครื่องที่เป็นพระแท้นั้นนะครับเสมือนตัวแทนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะครับอีกทั้งยังว่าเป็นสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจนะครับได้ทั้งพุทธคุณนะครับและอีกทั้งยังว่าอนาคตก็เป็นทรัพย์สินให้เราได้อีกด้วยนะครับ